ความเดิมจากตอนที่แล้วฝ่ายปกครองของเขตกุมาออนรัฐอุตตรขัณฑ์ประเทศอินเดียได้มอบหมายให้จิม คอร์เบตจอมพรานนักล่าเสือกินคนไปปราบเจ้าสองมารทมิฬแห่งเนินมรณะหรือเสือกินคนแม่ลูกที่ออกอาละวาดบนสันเนินกาลาอาก้ามาเป็นระยะเวลานานเกือบ5 ปีและสังหารชีวิตผู้คนไปแล้วมากกว่า64 ศพแม้เขาสามารถจัดการกับเจ้าเสือตัวลูกได้แต่นางเสือตัวแม่มันก็ยังคงรอดอยู่และคราวนี้นอกจากมันจะพยายามที่จะล่ามนุษย์มากินเป็นอาหารมันก็ยังติดตามไล่ล่าล้างแค้นจิม คอร์เบตด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนจบของเรื่องครับ3 วันถัดจากนั้นนางเสือกินคนได้จู่โจมเหยื่อเป็นรายที่2ที่หมู่บ้านลอฮาลี ซึ่งอยู่ห่างไปทางทิศใต้จากหมู่บ้านดานชนียาไปราว8 กิโลเมตร ระหว่างที่เขาเดินทางไปที่เกิดเหตุสัญชาตญาณพรานเตือนเขาว่ามีบางอย่างติดตามคณะของเขามาตลอดเส้นทางเดินบนสันเขา จิม คอร์เบตสั่งให้ทุกคนในคณะหยุดเดิน ส่วนตัวเขาเดินย้อนรอยกลับไปเส้นทางเดิม แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆครั้นเมื่อลงมาถึงบ่อน้ำซับตามธรรมชาติแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านใช้ดื่มกิน ก็พบรอยเท้าของนางเสือกินคนตัวแม่บริเวณนั้น รอยที่มันทิ้งไว้มุ่งหน้ามาจากทางหมู่บ้านโลฮาลีสอดคล้องกับความรู้สึกแปลกๆระหว่างเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ ที่หมู่บ้านลอฮาลีสถานที่เกิดเหตุล่าสุด ชายชราคนหนึ่งเดินมาก้มตัวแตะเท้าของเขา แล้วร่ำไห้วิงวอนให้ช่วยชีวิตบุตรสาวที่เป็นหญิงม่าย ชายชราเล่าว่า บุตรสาวของเขาถูกเสือขย่ำระหว่างเดินออกไปเก็บฟืน เธอพยายามหนีด้วยการกระโดดลงไปในเนินที่ลาดชันแต่นางเสือร้ายก็กระโจนขึ้นไปตะปบตัวเธอระหว่างลอยอยู่บนอากาศ ทั้งคนและเสือกลิ้งตกจากเขาลงมาพร้อมๆกัน นางเสือหนีไปเธอหมดสติ เมื่อฟื้นก็คลานกลับมาที่หมู่บ้านในสภาพเลือดท่วมตัวจิม คอร์เบตเข้าไปในกระท่อมของเธอสภาพบาดแผลของหญิงรายนี้สาหัสกว่ารายที่หมู่บ้านดานชนียามาก แต่เขาพยายามปฐมพยาบาลเธออย่างดีที่สุด ช่วงกลางคืนเขาออกไปซุ่มรอมันอยู่ข้างหมู่บ้าน โดยผูกแพะไว้เป็นเหยื่อล่อ แต่ก็ไร้วี่แววเจ้าเสือกินคนจะย้อนกลับมา มีเพียงเสียงคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดของหญิงม่ายผู้เคราะห์ร้าย ซึ่งในคืนนั้นเธอก็จบชีวิตลง จิม คอร์เบตบันทึกช่วงเวลานี้ไว้ว่า จากเหตุการณ์ของหญิงเคราะห์ร้ายรายล่าสุด และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงที่หมู่บ้านดานชินียา ชัดเจนแล้วว่า มันไม่เคยล่าสำเร็จอีกเลยหลังจากที่ลูกมันตาย แสดงว่ามันเคยอาศัยลูกของมันช่วยในการล่ามนุษย์จริงๆเพราะการที่คนจะรอดจากการถูกเสือกินมาได้ถึง2รายซ้อนในระยะเวลา3วันนั้น มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนกับเสือที่มีความปกติ จิม คอร์เบตยังคงตั้งแคมป์อยู่ที่หมู่บ้านดานชินียาต่อไปอีก1สัปดาห์ เขาจึงตัดสินใจได้ว่าจะต้องเดินทางกลับไปพักผ่อนที่บ้านพักที่เมืองไนนิตาลบ้าง เพราะการที่เขาต้องตรากตรำไล่ล่าเสือกินคนมากว่า1เดือนนั้นทำให้ร่างกายและจิตใจเขาเริ่มอ่อนล้าลงเรื่อยๆต่อมาเมื่อบอกให้คนในหมู่บ้านทราบว่าเขาจะเดินทางกลับ ชาวบ้านก็ตกใจและพยายามขอร้องให้เขาอยู่ต่อ สุดท้ายก็เข้าใจเมื่อจิม คอร์เบตรับปากพวกเขาว่า จะเดินทางกลับมาตามปิดบัญชีกับนางเสือร้ายอีกครั้งในเร็วๆนี้ ชายในหมู่บ้านดันชีนิยารายหนึ่งที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นอันน่ากลัว เดินทางมาพบกับจิม คอร์เบตที่แคมป์ของเขา ซึ่งตั้งอยู่ข้างหมู่บ้าน ชายผู้นี้เล่าประสบการณ์เฉียดตายที่ทำให้เขาเกือบต้องตกเป็นอาหารของนางเสือกินคน จิม คอร์เบตรับฟังและจดบันทึกไว้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจนี้ ชายผู้นี้เล่าว่า หลายปีก่อน ระหว่างที่เขา กำลังเกี่ยวหญ้าในทุ่ง เขาถูกนางเสือร้ายเข้าจู่โจม มันกัดขย่ำและคล้อมอยู่บนตัวเขา โดยใช้ปากงับเข้าไปที่ใบหน้าและลำคอเตรียมที่จะฝังเขี้ยวเพื่อสังหารเขา เขามีสติจึงรีบใช้มือคว้าต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ ก่อนใช้ขาทั้งสองสอดเข้าไปในใต้ลำตัวของเสือแล้วถีบมันกระเด็นพ้นออกจากตัวไปซึ่งเป็นโชคดีของเขาที่จุดเกิดเหตุนั้นมันมีสภาพเป็นพื้นที่ที่มีความลาดเอียงสูงทำให้นางเสือที่ถูกเขาถีบลอยพ้นออกจากตัวต้องล่วงถลายตกลงไปตามทางลาดเอง ส่วนตัวเขาใช้มือจับต้นไม้ไว้ได้จึงไม่ร่วงตามลงไปแต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนปางตาย ชายผู้โชคดีคนนี้กล่าวกับจิม คอร์เบตไว้ว่า ตอนนี้ผมก็เหมือนอย่างที่นายท่านเห็น ทั้งแก่และผอม เส้นผมบนหัวก็เป็นสีขาวทั้งหมด ใบหน้าของผมไม่ว่าใครก็ไม่อาจมองได้โดยปราศจากความรังเกียจ แต่ศัตรูของผมมันยังมีชีวิตอยู่ และยังคงล่ามนุษย์มากินเป็นอาหาร แต่นายท่านอย่าถูกหลอกให้คิดว่ามันเป็นเสือ เพราะมันเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่กระหายเลือดเนื้อมนุษย์ มันจะแปลงเป็นเสือเพียงชั่วขณะหนึ่ง และตอนนี้ผู้คนกล่าวขานกันว่านายท่านเป็นซาดู วิญญาณที่ปกป้องซาดูนั้นมีพลังมากกว่าวิญญาณชั่วร้ายตนนี้ ซึ่งพิสูจน์จากความจริงแล้วว่า นายท่านสามารถใช้เวลาอยู่ในป่าถึง3วัน3คืนเพียงลำพังคนเดียวโดยไม่ได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้น จากข้อมูลที่เราสืบค้นเพิ่มเติมพบว่า ซาดูที่ชาวบ้านตั้งให้เป็นฉายาของจิม คอร์เบตนั้น ในความหมายของชาวฮินดู นอกจากจะสื่อถึงนักบวชผู้ปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นคำว่าซาดูยังใช้เพื่อสื่อถึงผู้ที่มีพลังเหนือธรรมชาติซาดูในความหมายของชาวบ้านจึงเป็นคำเปรียบเปรยว่าจิม คอร์เบตไม่ใช่พรานธรรมดาแต่เป็นบุคคลที่มีพลังฝ่ายธรรมะ สามารถต่อกรกับอสูรร้ายได้ และด้วยบาดแผลที่เขาเผชิญกับเสือมาแล้ว ชายคนนี้จึงไม่ได้มองเสือตัวนี้เป็นเพียงแค่สัตว์ป่า แต่เขาเรียกมันว่าวิญญาณชั่วร้ายซึ่งเป็นที่มาคำว่าสองมารทมิฬตามที่เราได้กล่าวถึง วันต่อมาจิม คอร์เบตเดินทางออกจากหมู่บ้านดานชินียากลับบ้านพักที่เมืองไนนิตาลเพื่อพักฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจระหว่างทางเขาผ่านแอ่งน้ำแห่งหนึ่งซึ่งอยู่กลางป่า เมื่อเข้าไปสำรวจดูก็พบเข้ากับรอยเท้าสดๆของนางเสือร้าย แสดงว่ามันมาที่นี่ก่อนหน้าเขาไม่นาน และเขาก็มั่นใจว่ามันกำลังหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวนี้หวังจะฉวยโอกาสในช่วงที่เขาลงไปกินน้ำ ย่องมาขย่ำเขาเพื่อเป็นการล้างแค้น จิม คอร์เบตแกล้งทำเป็นไม่รู้ เขาส่งเสียงกระแอมวักน้ำไปมา ก่อนจะเดินช้าๆไปเก็บกิ่งไม้เพื่อมาก่อกองไฟในทำเลที่ถูกเลือกไว้ เขาทำทีเป็นทิ้งตัวลงนอน หันหัวไปทางเชิงผาที่สูงชันหลายสิบเมตร ที่มั่นใจได้ว่าไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนก็ไม่อาจปีนขึ้นมาบนหินก้อนนี้ได้ ปลายเท้าของเขาหันออกไปทางแนวป่าที่เปิดโล่งไร้ที่กำบัง มือซ้ายหนุนหัวไว้ให้สูงเพื่อสามารถมองตรวจการรอบๆได้นิ้วมือขวาสอดอยู่ที่ไกปืนเขารอจังหวะให้นางเสือร้ายปรากฏตัว แต่ในนาทีนั้นคนของเขาที่แบกสัมภาระเดินรั้งท้ายก็มุ่งหน้ามาถึงจุดที่เขาพักเจ้าเสือมันคงเห็นเข้าแล้วจึงรีบหนีไป โอกาสสุดท้ายที่เขามีจึงหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย ระหว่างเดินทางต่อ พบชายชาวบ้านผู้หนึ่งกำลังต้อนฝูงควายมากินหญ้าข้างทาง จิม คอร์เบตรีบเตือนเขาอย่างจริงจังถึงรอยเท้าเสือกินคนที่เพิ่งพบมา แต่ชายคนนั้นยังยืนกรานว่าจะรอให้ควายกินหญ้าให้พอก่อนเพราะคิดว่าเสือกินคนน่าจะออกจากพื้นที่ไปแล้วเพราะชาวบ้านไม่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับมันมาแล้วหลายวันหลังจากคณะของเขาเดินทางออกไป จิม คอร์เบตได้รับทราบภายหลังว่า นางเสือร้ายได้โผล่เข้ามาจู่โจมชายผู้นี้จากด้านหลังแต่ก่อนที่จะลากเขาไปกิน เจ้าควายที่เขาเลี้ยงไว้ได้วิ่งเข้ามาเพื่อปกป้องเจ้านายของมันพอรอดมาได้แต่ก็บาดเจ็บสาหัสไหล่และแขนของเขาหักเขาปีนขึ้นหลังควายตัวหนึ่งแล้วเดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน ชาวบ้านช่วยกันพาชายเคราะห์ร้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในเมืองฮันวานีที่อยู่ห่างออกไปกว่า 40 กิโลเมตรแต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตลงในไม่กี่วันให้หลัง นับเป็นเหยื่อรายที่ 3 หลังจากเสือตัวลูกถูกยิงตาย จากบันทึกของจิม คอร์เบตระบุไว้ว่า น่าจะเป็นไปได้ว่า เสือกินคนได้พลาดโอกาสหลายครั้งที่จะเพิ่มชื่อของข้าพเจ้าไปในบัญชีรายชื่อเหยื่อของมัน และเมื่อมันพยายามจะเล่นงานข้าพเจ้าครั้งสุดท้ายแต่ไม่สำเร็จบังเอิญที่มันได้มาพบกับชายเคราะห์ร้ายคนนั้นมันจึงจัดการกับเขาแทน ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2473 จิม คอร์เบตเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านดานชินิยาอีกครั้งเพื่อปิดบัญชีนางเสือกินคนตามที่เคยสัญญาไว้กับชาวบ้าน เขาได้รับทราบข่าวว่า นับตั้งแต่จากไปเสือร้ายตัวนี้ได้สังหารมนุษย์ไปอีกหลายศพและทำให้มีผู้บาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมาก ยกที่สองของการไล่ล่าเริ่มขึ้นในฤดูหนาวปีนั้น แม้จะมีสายลมแห่งความหวังแต่กลับจบลงด้วยความผิดพลาด เมื่อเขาเผลอปลิดชีพเสือโคร่งคู่หนึ่งซึ่งเพียงแค่แอบมากินวัวของชาวบ้านไม่ใช่เสือกินคนอย่างที่เข้าใจในตอนแรก แม้เขาจะออกมายอมรับความจริงแต่สำหรับชาวบ้านแล้วมันเป็นเรื่องที่ยากจะทำใจยอมรับ ชาวบ้านท้วงว่าจิม คอร์เบตเองเคยบอกไว้ว่าเสือกินคนเป็นตัวเมียที่แก่และเสือที่ตายก็มีสภาพตรงตามนั้น ชาวบ้านไม่เชื่อเขาจึงทำได้เพียงแค่เตือนให้ระวังตัวมากขึ้นก่อนที่จะจำใจเดินทางกลับไปเมืองไนนิตาลอีกครั้งด้วยความผิดหวัง เดือนมีนาคมในปีเดียวกันวิเวียน รองข้าหลวงประจำเขตกูมาออนในขณะนั้นส่งจดหมายถึงจิม คอร์เบตที่บ้านพักในเมืองไนนิตาล ขอให้เขาเดินทางมาที่เมืองกาลาอากาโดยด่วน2 วันต่อมาจิม คอร์เบตเดินทางถึงกาลาอากาฟอเรสต์บังกะโลและร่วมทานอาหารเช้ากับรองข้าหลวงประจำเขตกุมาออน วิเวียนเล่าให้ฟังว่า เขานำคณะออกสำรวจพื้นที่ที่เจ้าเสือแห่งชาวก้าออกอาละวาด ไม่กี่วันที่ผ่านมาขณะที่เขากำลังดื่มน้ำชาอยู่ หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายรายหนึ่งที่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ใกล้ๆที่พักของเขา ถูกนางเสือกินคนลากไปกิน เมื่อติดตามไปพบศพหญิงเคราะห์ร้ายที่ใต้ต้นโอ๊กไม่ไกลจากที่ที่มันจู่โจมเหยื่อ ตกกลางคืนพวกเขาได้แบ่งกำลังกันมานั่งเฝ้าซากหญิงสาวรายนี้ แต่เสือร้ายมันก็ไม่ได้ย้อนกลับมา ช่วงเช้าจึงมีการนำร่างของเธอไปทำพิธีฌาปนกิจ พวกเขาได้นำควายมาผูกเป็นเหยื่อล่อแทนแต่ก็ไม่สำเร็จ วิเวียนและคณะของเขาเดินทางกลับไปในวันที่ 25 มีนาคม และนี่คือบทที่ 3 ของการไล่ล่าระหว่างจิม คอร์เบตจอมพรานกับนางเสือผู้เปี่ยมไปด้วยแรงพยาบาท และด้วยเหตุที่มันดูเริ่มมีแนวโน้มสนใจเหยื่อล่อมากขึ้นเขาจึงนำเหยื่อล่อไปผูกไว้ตามสถานที่ต่างๆแต่นางเสือก็รู้ทันไม่ยอมที่จะหลงกลแต่มี2 ครั้งที่ทั้งเขาและนางเสือร้ายเกือบที่จะได้เผชิญหน้ากัน จากบันทึกของจิม คอร์เบตหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นับตั้งแต่เขาสังหารลูกมัน มันบ่งชี้ว่าในขณะที่เขาพยายามจะไล่ล่าเด็ดหัวมัน มันก็พยายามที่จะตามล้างแค้นเขาด้วยเช่นกัน ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างใช้ทักษะชั้นเชิงชั้นสูงในการล่า มุ่งหมายที่จะเอาชีวิตต่อกัน เพียงแต่ยังไม่มีใครพลาด บ่ายของวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2463 ซึ่งเป็นวันที่ 19 ของการล่าเสือกินคนแห่งชาวก้า ครั้งที่ 3 ของจิม คอร์เบต ในวันนั้นจิม คอร์เบตตัดสินใจเลือกหุบเขาแห่งหนึ่งเป็นพื้นที่สังหาร เขานำควายเหยื่อล่อไปผูกไว้ ส่วนคนของเขาอีก2คน คนหนึ่งเขาให้ปลอมตัวเป็นชาวบ้าน ปีนขึ้นไปบนต้นโอ๊กใกล้กับจุดที่ผูกควายเหยื่อล่อ แล้วให้ทำทีเป็นกำลังเก็บใบไม้มาให้สัตว์เลี้ยงกิน พร้อมส่งเสียงดังๆไว้ เพื่อดึงดูดให้มันเข้ามา ส่วนอีกคนหนึ่งให้แกล้งทำเป็นเดินเกี่ยวหญ้าไปมาบริเวณใกล้ๆกัน ด้านจิม คอร์เบตเลือกชัยภูมิมุมสูงบนหินก้อนหนึ่งในพื้นที่ นั่งซุ่มรอจังหวะที่นางเสือร้ายจะเข้ามาติดกับ ไม่นานควายเหยื่อล่อที่ผูกไว้ มันก็เริ่มแสดงอาการระสับระส่ายอย่างเห็นได้ชัด เขาเริ่มเห็นบางอย่างกำลังย่องเงียบกริบเข้ามาจากแนวป่า นางเสือเฒ่ามันติดกับดักที่เขาวางไว้แล้ว และดูเหมือนว่ามันจะสนใจในตัวเขามากกว่าเหยื่อล่อที่วางไว้ เขาส่งสัญญาณให้คนของเขาได้ทราบ เพื่อระวังตัว พักใหญ่ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักในแนวป่า ชัดเจนว่าแทนที่นางเสือร้ายจะเข้ามา มันกลับถอยหลังไปแล้ว แผนแรกของจิม คอร์เบตพลาดไปอย่างน่าเสียดาย เขาปีนลงมาจากหินสูง นำคนของเขาทั้งสองคน มุ่งหน้าข้ามหุบเขาไปยังเนินทางลาดอีกฝั่ง ที่อยู่ห่างไปจากพื้นที่วางเหยื่อล่อไว้ราว 200 เมตร เขามั่นใจว่านางเสือเฒ่าจะยังคงไม่หนีไปไหน และจะต้องกลับมาในจุดเดิม แผนใหม่ของเขาคือจะไปอยู่ที่เนินที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ทันทีที่มันกลับเข้ามาในพื้นที่เพื่อเล่นงานควายเหยื่อล่อ เขาจะใช้ปืนไรเฟิลขนาด .275 ลิกบี้ยิงใส่มันจากเนินฝั่งตรงข้าม แม้ระยะทางจะไกล แต่ปืนกระบอกนี้มันมีความแม่นยำสูง แม้มันอาจจะทำให้เสือร้ายแค่บาดเจ็บ แต่การตามรอยเลือดของมันไปเพื่อสังหาร ก็ยังมีโอกาสปิดบัญชีมันมากกว่าจะใช้วิธีเดิมๆ ซึ่งหลายเดือนที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่ายากที่จะประสบความสำเร็จ เมื่อออกจากตำแหน่งเดิมได้ราว100 เมตร ลงไปในหุบเหวเพื่อไต่ไปยังเนินฝั่งตรงข้าม ขณะนั้นมีนกตบยุงตัวหนึ่งโผบินออกมาจากซอกหินที่เขาเดินผ่าน มันน่าจะเป็นรังของเจ้านกตัวนี้ บนพื้นมีไข่นก2ฟองวางอยู่ มันมีสีและลวดลายงดงาม ตอนนั้นจู่ๆเขาก็เกิดความคิดขึ้นในหัวว่า เขาต้องการที่จะนำไข่นกกลับไปด้วยเพื่อเป็นของสะสม ทั้งที่เขายังอยู่ในการล่าเสือกินคนที่อันตรายที่สุดตัวหนึ่ง จากนั้นเขาลอกแผ่นตะไคร่แถวนั้นมาแล้วห่อมันเดินถือไปด้วย สภาพของจอมพรานมือซ้ายถือไข่นกมือขวาถือปืนไรเฟิลขนาด .275 ระหว่างทางด้วยความลาดชันของหุบเหวที่เขาเดินลงไปมันมีก้อนหินที่แบนเรียบทำมุมเฉียงตั้งอยู่ จิม คอร์เบตจึงส่งปืนให้คนของเขาถือแล้วเปลี่ยนจากการไต่ลงตามทางมาเป็นสไลด์ตัวลงมาบนหินที่เรียบแบน ลักษณะเขาคล้ายคนเล่นสไลเดอร์ เมื่อลงมาถึงด้านล่าง คนของเขารีบนำปืนกลับมาให้เขาถือแล้วบอกว่าเพิ่งจะได้ยินเสียงเสือโคร่งคำรามลึกๆในลำคออยู่ที่บริเวณใกล้ๆแห่งนี้แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นจุดไหนจิม คอร์เบตมั่นใจว่าเจ้าเสือมันจะต้องสะกดรอยตามเขามาตั้งแต่ออกจากจุดที่ผูกควายเหยื่อล่อไว้มันจ้องเล่นงานเขาเพียงคนเดียวโดยไม่ได้สนใจชายอีกสองคน หรือเหยื่อล่อที่เขาเตรียมมาเลย มันพยายามจะดักซุ่มโจมตีเขา ในช่วงที่กำลังลงมาในเหว ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่จิม คอร์เบตใช้วิธีสไลด์ตัวลงมาทำให้เขาหายไปจากการติดตามของมัน มันจึงแสดงความผิดหวังด้วยการส่งเสียงคำรามในลำคอออกมาแบบไม่ได้ตั้งใจจิม คอร์เบตบันทึกช่วงเวลานี้ไว้ว่า จุดที่เราสามคนยืนจับกลุ่มกันอยู่นั้น คือก้อนเหวที่ล้อมไปด้วยกำแพงผาหินสูงทั้งสามด้าน พื้นก้นเหวนั้นเป็นทรายขณะที่ข้าพเจ้าเดินไปยังปลายสุดของกำแพงหินด้านหนึ่ง ที่มีลักษณะเหมือนกับแผ่นกระดานจำนวนยักษ์เพื่อผ่านเส้นทางนี้ไป พลันข้าพเจ้าก็เหลียวมองข้ามไหล่ขวาพบกับใบหน้าของนางเสือที่กำลังมองจ้องอยู่ มันนอนหมอบหัวยกสูงขึ้นจากอุ้งเท้าที่ยื่นไปข้างหน้าเพียงไม่กี่นิ้ว และห่างจากข้าพเจ้าไปเพียงแค่3 เมตร แต่ใบหน้าของมันกลับมีรอยยิ้มคล้ายสุนัขที่กำลังรอนายของมันกลับมาบ้านปืนไรเฟิลอยู่ในมือขวาของข้าพเจ้า ถูกถือในแนวเฉียงพาดอกไว้ในสภาพพร้อมยิง ข้าพเจ้าค่อยๆวาดปืนที่ถือไว้ไปในทิศทางที่นางเสือเฒ่านอนอยู่ อย่างช้าๆเพื่อไม่ให้มันไหวตัว ขณะที่มันก็ยังคงมองมายังข้าพเจ้าด้วยสายตาที่มีแววแห่งความพึงพอใจ กระทั่งปืนไรเฟิลชี้ไปยังร่างของเสือ ข้าพเจ้าก็ค่อยๆยืดแขนออกไปจนสุด แล้วจึงเหนี่ยวไกใส่มัน นางเสือยังคงหมอบนิ่ง จากนั้นมันจึงค่อยๆฟุบหัวลงไปช้าๆ เลือดพุ่งกระฉูดออกมาจากบาดแผล หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็มีอาการขาอ่อนจนไม่สามารถยืนต่ออยู่ได้ ชายสองคนที่ตามมา จึงรีบวิ่งเข้ามาประคองไปนั่งแล้วช่วยรับปืนไปถือต่อให้ จิม คอร์เบตมองไปที่ซากเสือที่นอนจบชีวิตอยู่ใกล้ๆ เขาวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่รอดตายในวินาทีที่ผ่านมานี้ว่ามาจากการที่เขาใช้ปืนไรเฟิลขนาด .275 ซึ่งมันมีขนาดเล็ก ส่วนอีกมือหนึ่งที่ถือไข่นกตบยุงอยู่นั้นทำให้เขาต้องใช้แขนขวาข้างเดียวในการวาดปืนไปยังทิศทางที่จะยิงแทนที่จะจับปืนไว้สองข้างแล้วหมุนตัวไปยิงแทน ซึ่งวิธีหลังนี้อาจจะทำให้เสือกินคนมันไหวตัวทันและมีโอกาสโจมตีเขามากกว่า จิม คอร์เบตบันทึกไว้ว่า ข้าพเจ้ายอมรับสารภาพว่าหลังจากนั้น ข้าพเจ้าก็กลายเป็นคนที่เชื่อในเรื่องโชคลางเหมือนพรานคนอื่นๆหลายเดือนที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้พยายามที่จะยิงเสือตัวนี้ให้ได้แต่ก็ล้มเหลวมาโดยตลอด หลังจากที่ได้เก็บไข่นกตบยุงขึ้นมาไม่กี่นาทีโชคก็เป็นของข้าพเจ้า สภาพไข่นกในขณะนี้มันยังอุ่นๆและยังปลอดภัยอยู่ และเมื่อผ่านไปยังจุดเดิมที่เก็บมันมาข้าพเจ้าก็ตัดสินใจวางมันกลับคืนให้แม่นกของมัน คนของจิม คอร์เบตปฏิเสธที่จะตามชาวบ้านคนอื่นมาช่วยนำร่างเจ้าเสือกินคนกลับไป พวกเขามองว่า มันเป็นเกียรติที่จะได้นำมันกลับไปด้วยตัวเอง เขาจึงช่วยกันตัดต้นไม้มาหาบหามร่างนางเสือร้ายส่วนควายเหยื่อล่อที่เขานำมามันก็เดินตามหลังมาอย่างเชื่องๆเหมือนสุนัขตัวหนึ่ง ตั้งแต่เย็นวันนั้นไม่มีใครถูกเจ้าเสือกินคนแห่งชาวก้าสังหารอีกเลยแต่จากการตรวจสอบลักษณะทางกายภาพของมันก็พบว่าเล็บของนางเสือกินคนทั้งหักและกร่อน เขี้ยวของมันซีกหนึ่งหักฟันหน้าสึกกร่อนไปถึงกระดูกอาการเหล่านี้สอดคล้องกับสภาพเสือสูงวัยที่ไม่สามารถล่าสัตว์ป่าต่อไปได้อีก มันจึงหันมาล่ามนุษย์แทนซึ่งง่ายกว่า และเมื่อมันร่วมมือกับเสือตัวลูกมันก็สามารถสังหารคนและสัตว์เลี้ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพกระทั่งเมื่อเจ้าเสือกินคนตัวลูกมันถูกสังหารลงนางเสือตัวแม่ก็ไม่อาจฆ่าคนหรือสัตว์เลี้ยงลงได้ในทันที ทำให้หลายคนรอดตายและสุดท้ายมันก็ต้องจบชีวิตลง โดยพรานนักล่าเสือกินคนชื่อดังที่สุดของอินเดีย จิม คอร์เบต เกิดเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2418 ณ เมืองไนนิตัน แคว้นกุมาออน ประเทศอินเดีย ยุคอาณานิคมอังกฤษ ครอบครัวของเขาเป็นชาวอังกฤษเชื้อสายไอริช ที่อาศัยอยู่ในอินเดียมาหลายชั่วอายุคน เขาเติบโตท่ามกลางธรรมชาติ ป่าเขาแห่งหิมาลัย ทำให้มีทักษะในการใช้ปืนไรเฟิลติดตามล่าสัตว์ รวมทั้งชำนาญในการอ่านสัญญาณจากพื้นป่า เขาทำงานในกรมรถไฟอินเดีย ก่อนที่จะเริ่มมีชื่อเสียงจากการได้รับมอบหมายให้ปราบเสือโคร่งและเสือดาวกินคน ที่ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากในแคว้นกุมาออนและกาวาช่วงชีวิตการล่า จิม คอร์เบต ได้สังหารเสือโคร่งและเสือดาวกินคนทั้งหมด 33 ตัว รวมถึงเจ้าตัวที่โด่งดังที่สุดอย่างเสือโคร่งกินคนแห่งจำปาวัด ที่เชื่อกันว่าได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า 436 ศพ ในช่วงบั้นปลายชีวิต จิม คอร์เบตย้ายไปพำนักอยู่ที่ประเทศเคนยา เขาได้เขียนหนังสือหลายเล่มที่กลายเป็นวรรณกรรมคลาสสิกของโลก เช่น The Man Eater of Kumaon The Temple Tiger และ Jungle Law จิม คอร์เบตเสียชีวิตในปีพุทธศักราช 2498 ที่เมืองไนโรบีเคนยาด้วยวัย 79 ปี เขาไม่ได้แค่จารึกชื่อตนเองไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะนักล่าเสือกินคน แต่จารึกไว้ ในฐานะของผู้ที่เข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง และเป็นผู้แปลเปลี่ยนบทบาทจากพรานไปสู่ผู้พิทักษ์ป่า